ฮะ
ขนมบี
นะซื้อส้มตำ
ขนม ขนมบี
ยังเกาะ
ขนมบี
เออครับ
ขนมบี พ่อ
จ้า
ขนมบี
เอานมไหม
ขนมบี
เดี๋ยวยายตำส้มตำก่อน นี่กินนมไหม
ไม่กินขนม
ไม่กิน
แต่บ่ค่อยกินขนมเก่งเนาะ
<laughs>
กินขนมไม่เก่ง
พ่อ
กินอยู่ครับกินพวกขนมไข่ไหม พวกอิหยังก็ ขนมอิหยังก็ไข่ขนมอิหยัง
ยูโร
ยูโรยูโรยูโร
โย
เพิ่นมากินพวกขนมไข่
โย
มักกินขนมไข่แล้วบ่มีแขวเนาะ
<laughs> มันละลายดีครับ
มันกลืนยาก
ไปกันครับ
ยัง
ว้าวส้มตำพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับหลังจากไปซื้อส้มตำมาแล้ว นี่ ส้มตำกับไก่ย่างหาดาว อุ้ยเข้ากันครับพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน อุ้ยมีเส้นก๋วยเตี๋ยวพร้อม ยังหัวใจบ่ลูก ยังหัวใจใส่หัวใจ หัวใจดิ หัวใจเริบเริบ
ฮะอีปัว
หนูจะกินอีปูเหรอ จ้า
แม่เอา
ไม่อยู่ใส่ละแม่ ไม่บุญเลย
มาลูกแม่เอาให้นะ
เดี๋ยวยายพิมพ์กลับมายายพิมพ์ไปแข่งกีฬานี่ ฮะ ยายพิมพ์ไปแข่งกีฬา
ยายพิมพ์ไปแข่งยายพิมพ์ไปเดินพาเหรด เดี๋ยวแม่บีกับพายายพิมพ์มา
เดี๋ยวเย่กลับมาเดี๋ยวก็เย่กลับมา
แม่เอาใส่
แม่มื้อนี้ต้อง เรียกเขาบ่
เรียกกลับเขา
ขนมไผ่
ขนมไผ่แล้ว
ขนมน้องนี่ตัว
ขนมนี่ตัว
ทุจ้านะบอกทุจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามากินข้าวฮ้อนฮ้อนฮ้อน มา เอาใส่นี่อ่ะนี่มันฮ้อนอ่ะ
ไม่
มาจ้าพี่น้องจ้า
ไม่
ผักกระถินหน่อยด้วยนี่
ตา ฮะ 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 ไป
สวัสดีครับพี่น้อง
เห็นไหมพอนั่งน้ำ
ไปยับไปอีกจังหน่อย เอากิน
พ่อ
จ๋า
พ่อจะ
ตำบักหุ่งครับผม
พ่อจะเป็น
พ่อเจ็บแขนนั่นแหละ นั่งงั้นเนี่ย
มาจ้า
พ่ออวยกล้องก่อน พ่ออวยกล้องก่อนหนูนั่งดีๆหนูเป็นผู้หญิง ไก่ย่างห้าดาว แบบ สับมาเลยพี่น้อง จังบ่เกะกะ พอดีไปซื้อ น้ำเป๊ปซี่อิหยังให้ ลุงใด ซื้อน้ำแข็ง กินกับตำบักหุ่งเจ้า
มันติดกัน
มันเหนียว
เส้นมันนุ่มมันเหนียว
ใส่กระเทียม เส้นก๋วยเตี๋ยว มาพี่น้อง
จ้า อีหล่ากินไก่บ่
ไม่กินไก่บ้าบ้า แม่
จ้า โอ้อีหล่าหยิบบ่ได้บ่
ซื้อมาตัวหนึ่ง139 บาท กินบ่หมด เอาไปกินแลงพร้อม
เขาให้กินเนื้อเขาไม่ได้ให้กินกระดูก มาหยิบเอากระดูกไปกิน
อันนี้สำหรับแม่ เพิ่นโดนกินเทียพี่น้อง ไม่ได้กินซุมื้อหรอกไก่ย่างห้าดาวก็ได้ ที่แรกว่าสิ เฮ็ดไก่ต้มน้ำปลา ตอนนี้หิวข้าว
ตอนนี้เขา
เอาไก่ออกจากตู้เย็นแล้วมันบ่ทันละลาย
ย่าง
ไก่ย่างค่ะ
ได้ยังค่ะ
หิวข้าวแต่เช้า
เรียบแล้วไปซื้อ แม่ สมมุติว่าร้านขายไก่ย่าง
ยืม
ยังก็ลูก
Happy birthday Happy birthday
Birthday
Happy birthday
ร้านขายไก่ย่างเขาเจ้า ย่างแล้วเขาเจ้าขายบ่เหมือนเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเก็บ
จักแล้ว แจกคนบ่
บ่
แต่ทน
เอาไว้ขายอีกบ่
เขาเจ้าก็ย่างพร้อมเพิ่ม
อืม
มาม่า
กาเอาอย่างจ้ะ แต่ว่าร้านนั่นน่ะขายไก่ย่าง
พ่อ พ่อจะหานะ
ไป นอนนอน นั่งนี่นั่งนี่
อีปู
เอา มาเนี่ย
เฮ็ดต้มแล้ว พูดล่ะ มันดีดี จำบ่
เอานั่งนี่
จะว่าร้านใดขายดี
ร้านอยู่ขอนแก่นอยู่บ้านไผ่ไหมแม่
เออ ยอมรับเลยร้านนั้น
อืม
พี่น้องสังเกตบ่ นี่สิบ่ค่อยเอิ้นแพทเด้ เพราะว่าแพทบ่ค่อยไอ้นี่ สิเอิ้นแต่พอ
อ๋ออันนี้คือหลวง อ๋ออีปูคือมาจำ
จำแล้ว
ร้าน ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง อาจสิบ่ได้ยินเสียงเนี่ยเพราะว่าลม ตำหุ่งกับจำตำแบบบ้านๆเฮา ขี่ก็ไปซื้อในบ้านมาแล้ว โอ้ ชิ้นเบ้อเร่อเลย โอ้มีตูดด้วย แม่
จ้า
ครับ ครับครับ
เอาลืมเอิ้นเพิ่นมากินข้าว
มาแล้วกินข้าวรู้ไหม
<laughs> ลืมเอิ้น
หิวยัง
ก็มาถ่ายอิ่มก่อนเตี้ย
อืม
หัวปลาทูไหม
แต่นี่ก็จะเรียนเรา อย่างนี้เสียงเบาเสียงธนู มันคือ มาเพื่อปีวะเรียนเรา ให้ปีนอนหน้า เสียงธนูวื้อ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 
เอา
อืม จะปลูกก็มากินเหรอ
อิ่มล่ะ เอา
ไก่บักโจนเนาะ
เจ้าไปเจ้าเห็นบ่ฮะ
เห็นไหม
เห็นพวกน้องพิมพ์อ่ะ
เห็น
อยู่ฟังโรงเรียนหรือฟังที่
ฟังโรงเรียนเนี่ยเนาะ
ไปเสียเขาเข้ามาแข่งทั้งทีม
อันกีฬากลุ่มเขา กีฬากลุ่มโรงเรียน ของเทศบาล
จังมาแข่งฟังพี่
อืม
อันนี้กีฬาโรงเรียนซื่อ
อืม กีฬาภายในอ่ะ
ๆอืม นี่เขาเอิ้นกีฬาสีเห็นบ่
ใช่ กีฬาสีกีฬากลุ่ม กีฬากลุ่มก็คือ ส่งตัวแทน ของแต่ละโรงเรียนจะแข่งกันในสนามกลาง สนามกลางก็คือ สนาม โรงเรียนได้จัด ไม่ยังซี่เกมเลยอะ ขนาดประเทศนั้นมี กีฬาภายในประเทศ
พอแล้ว น้ำไม่แม่จ๋าทีนะ
เอา อืมใช่ว่ามันสนใจนะเนี่ย มันหมดแก้วมันหมด
โอ้แม่ขอกินนี่นะเด้ออันนี้
อืม
แม่เพชร อ๋อพ่อจ๋าที่ไปนี่ผู้ใดที่
อืม เดี๋ยว
หาแนวกินให้เพิ่น หวานบ่แท้
อืมชอบ
ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า